สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้เรามาเอาบุญเนาะค่ะ เอาบุญ เด็กๆนะคะ เด็กๆมาเอาบุญนะคะ
อ้าวใครถามแน่รถผู้เจ้าทำไมมาช้า ถามมาจังไหน โอ้ยเนาะ ก็ดีอยู่เขาคือเป่าโชเฟอร์ว่ะเขาคือเป่าคนทั้งเทิงว่ะ
แห่ง ก็ยังว่าเขาคือบ่เป่าทั้งทึง
เขาเป่าผิดคน
เออเป่าปิดคนก็ใช้อยู่ในคุกไปก่อนล่ะ อันไปนอนเบิ่งก่อน
คนถามพอเติงคนไหนพอเติงลงไปถาม
<laughs>
ถามผิดคนยังว่าตามพอถามคนทั้งเทิงนั่น
เด็กๆมาสีเชือกนะคะ วันนี้มาสีเชือกค่ะ
ปะกำก่อน
เอานุ่งชุดรถ นุ่งชุดถาเพิ่น
เพิ่น
อากาศดี
เพิ่นถามพอเติง ว่ามีค่าน้ำมันมาบ่เพิ่น เพิ่นก็เลยว่าเจ๊ให้เติมอยู่เพิ่นว่า มันเหมือนใจมันพุ่งแล้วก็
ลูกสาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเส้นก่อนนะคะ เส้นก่อนก่อนจะ ก่อนสิได้ แห่เนาะค่ะก็จะมีพิธีเส้นนะคะ เส้น เส้นประกำ เส้นบอกนะคะ ให้ลูกให้หลานมาแห่งาน อย่าให้ทวง อย่าให้ตื่น ช้างนะคะ ก็จะมี เส้นทุกงานนะคะ ก่อนจะทำพิธี
จ้า
เห็นแล้วว่าว่าไปบอกคุณแน่บอยเจ๊หมูน่ะจัดการ
พี่ทองตกมันค่ะพี่ทองไม่ได้มาค่ะ
ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มใส่ชุดนะคะ พี่ปีคืองามแท้ชุดพี่ปี
เอาเป็นเด็กน้อยเขาก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างล่ะอย่าจม
สีชมพูอองตองเถอะเนาะพี่ปี อย่ามาพี่อย่ามาพี่หันหน้ามาพี่อุ้ม เอาอยากกินยานั่นเตง กินได้บ่ โอ้วันนี้ลูกสาวใส่ผมหน้าม้านะคะ โอ้ยใส่ละอันหลายมันเก๋กาใส่อันเดียวก็ใส่ไปเลย มันเบิ่งบ่สวยมันหก อืม เออ หากินหญ้าเองเลย อยากกินแบบนี้ แม่นบ่น้อบ่แม่นเสียขาดไม่ขาดแน่ติบ่ชุดนี้ ยันเสียกหลุด บ่ได้เช็คซ้ำ
ใส่สีเขียวเลยเหรอคะวันนี้
อืม สีเขียว
สาว
สีเขียว เหนียวซับเพิ่นว่า
สีเขียวเหนียวซับใช่
อ่า
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่เจนเจน <laughs> พี่เจนเจนจะมาเต้นกับลูกสาวกับลูกชาย <laughs> หน้ารถเฮ รถเฮขั้นบักไง
สวัสดีค่ะเจสซี่ค่ะ
เมื่อคืนได้ดูไหม เอ้าดูหมอลำ
อ๋อ
หมอลำได้ดูไหมหมอลำ
หมอลำซิ่ง หมอลำซิ่ง
เขาแน่เบิ่งหัวงอกกับหูแล้ว โอ้ยคะแนนเบิ่งหน้าตาและทรงผม มาพี่เจ้า มาพี่ไพ่เอาตก บอกก็เฮาสิให้ไปแต่พี่ไปเข้าไปข้างใน แม่นบ่ มา มา หน้าปลาปลาเฮ้ย ก็ซอยบ่ต้องเอาไปสั่นรถ อืม บ่ต้องเอาไปรถเฮา ไป คู่เดียวว่า
ออกงานกับพี่ปี ทักทายกันละ
หางเครื่องมาแล้วเด้อหางเครื่อง
หางเครื่องตี หางเครื่องมาแล้ว
หางเครื่องโอ้ยหางเงา โอ้ยของเงา
รถต้อนรับนะคะ มาต้อนรับแล้วก็จะแห่ไปด้วยกันนะคะ อืม
พี่กูไปสั่งไหนหรอ มาเอาขึ้นเอาไหมเอา
เนี่ยกับแก่งาม มาด้วยชุดสวยนะคะ สาวอุ้มสีเขียวค่ะ วันนี้ใส่สีเขียวนะคะ
ตัดตัดถึง
พูนเสียงดนตรีมาแล้ว ตึมๆแล้ว
ตัดถึง ตัดถึง เอาเท้าเอาเท้าเอาเท้า เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประกำแล้วไปเสร็จประกำแล้วโอ๊ต เอาพอมาเอาไปสินประกำมัน เดิน ไม่มีดบ่ปะ
<laughs> โอ้ยวัยรุ่นกรีดกราดหลายแท้เนาะ อ่ะ
ถือใจวัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นถือใจหลาย
บ่บ่แม่ไก่เพิ่นเห็นสาวอุ้มมีผมเพิ่นมาอ้าสร้างมีผมหน้าม้าเพิ่นมา
ฮะ <laughs> วัยรุ่นหลายไปเซ็นกัน
หน้าม้า
เฮ้ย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 
เอาปีปีย่างจังหน่อยบังหลกเร็ว
เฮ้ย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 
เป็นประกำน้ำเพิ่นมีผมมา กันดีใจให้ดูบุญมีผมค่ะเพิ่นมาค่ะ
โอ้ เสียงวัยรุ่นกรีดกราดแซวเลย ทำพิธีเซ่นปะกำนะคะ
เราจะเส้นประกำนะคะ
เด้ใส่กาแฟเจ้าเด้ โอ้เอาไปวางไว้อะ นั่งอยู่หันละเจ้านั่น เออเจ้ากระทาจุดแล้วเจ้ากระทาเอากลับคืน เอาไปนะเพื่อนนั่นนั่นแล้ว ก็กระเบื้องที่ไหนลูก ตัวเองเสียใจมากเลย
ทำไม
เครื่องเต็ม
เครื่องเต็ม
ถ่ายไม่ได้เลยอ่ะ
ลบออก
ลบแล้วนะเนี่ยเมื่อคืนอ่ะ
ลบลบ YouTube ออก แล้วก็โหลด YouTube ใหม่
เอาเต็งลบให้หน่อยสิ ลบจังไหนล่ะ
เรารอเส้นประกำนะคะ
แล้วก็ อันเต็มใช่ไหม ให้ให้น้องเฟิร์นลบ YouTube ให้หน่อย เพราะว่ามันเต็มถ่ายไม่ได้ เออ ลบ YouTube ออกก่อน
อันแม่แม่เพิ่นว่าหยังก็ชุดสร้างงามกว่าอันชุดแม่แม่มาอีกเพิ่นว่าพุ่น
<laughs>
ป้าป้าเพิ่นป้าป้าเพิ่นเพิ่นว่าชุดแม่ควานพ่อควานงามเพิ่นว่า
ทำพิธีนะคะ พิธีเซ่นปะกำนะคะ
ไฟ
อุ้ยหามึง
แม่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 อันในบ้านเพิ่นบ่ เพิ่นบ่เคยเห็นอันหน้าม้าสาวอุ้มเพิ่นว่าอุ้ยสร้างก็มีผมหน้าม้าเพิ่นว่า
รถเยอะรถเยอะไม่ใช่บ้านเราห้ามวิ่ง เดี๋ยวเขาจะจับเด็กไปขาย
หน้าเพิ่นกันน้อยๆเนาะเพิ่นก็ใส่คือตัว อุปุอยู่
สวัสดีแม่แม่ทุกทุกๆท่านนะคะ สวัสดี รู้สึกว่าแม่แม่อยากได้ผมหน้าม้าลูกสาวนะคะ สาวอุ้มนะ อยากได้ <laughs> อ่าแม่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 อยากได้ อยากได้ผมหน้าม้าสาวอุ้มนะคะ <laughs>
อืม
<laughs>
อ่อนเอาแต่เขา
มามาไม่ไปละไม่ไปมายายจับยายจับ
ทำพิธีเซ่นนะคะ ช่วงนี้เซ่นก่อนนะคะ
ที่ตีโน่นแล้วปุ่นอยู่ข้างหลังโน่น
สวัสดีค่ะ วันนี้มา ทำบุญอะไรนะ
พระป่า
ผ้าป่า
พระป่าบ้านหัวนาคำ
บ้านหัวนาคำ มีน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดาวเชียงเดือน
พ่อผู้ใหญ่มูซี
น้องอุ้มบุญ แล้วก็น้องเลิศรัก
มูซีกันยังวะ สี่และสี่แม่นบ่นี่ หา
น้องดาวมงคลน้องอุ้มบุญ
ดาวเลิศรักอุ้มบุญปีใหม่ค่ะ
น้องปีใหม่ โอ้โห
ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่วงนี้กำลังจะเซ่นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ
อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะวันนี้จะเป็นคลิป
สวัสดีค่ะ